PUBG Mobile ชิงแชมป์โลกครับมีดราม่าในช่องแชทสดนะครับขณะถ่ายทอดสดนะครับด่าทีมไทยด้วยกันเองครับว่าทำพลาดได้ยังไงครับทั้งๆที่มันเป็นเรื่องง่ายๆครับบางคนก็ด่าว่าโง่ว่ากากเล่นแบบนี้ไปชิงแชมป์โลกได้ยังไงอีกก็มีนะแต่ผมแคปไว้ไม่ทันนะครับเพื่อนๆต้องไปดูย้อนหลังนะครับขณะที่แบบว่าเขาถ่ายทอดสดจบแล้วนะครับถึงถึงจะดูย้อนหลังได้นะครับแล้วเกมนี้นะครับจุดดราม่าที่ช่องแชทสดเนี่ยด่าทีมไทยเนี่ยมันอยู่ตรงไหนเดี๋ยวเพื่อนไปดูกันเลยนะครับอ่ะก่อนจะไปดูครับมาดูแต้มนะครับอ่ะสิบเกมที่ผ่านมานะครับของทีมไทยนะครับตอนนี้นะครับ RRQ Athena นะครับ Thailand นะครับอยู่อันดับที่สามครับผมอ่าแล้วก็อีกทีมนึงครับทีม Secret Jin Thailand นะครับตอนนี้อยู่อันดับที่เจ็ดนะครับแล้วก็ Power แปดแปด อยู่อันดับที่สิบสองครับแล้วนี่ก็คือเกมที่สิบเอ็ดครับในรอบ Super Weekend สัปดาห์ที่หนึ่งนะครับโอเคไปชมกันเลยครับแล้วเกมนี้นะครับทีมไทยนะครับติด top สามด้วยนะครับแล้วจะติดกี่ทีมและจะได้แชมป์หรือเปล่าเดี๋ยวต้องไปลุ้นกันครับแล้วทีมไทยครับได้ยิงกับทีมเต็งๆด้วยครับบิ๊กกิตอนเรดเอเลียนครับใครจะอยู่ใครจะไปนะครับเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับ
นี่คือ สิบหก ทีมที่จะเล่นกันในวันนี้นะครับ เป็นโอกาสสุดท้ายที่พวกเขาจะได้เก็บคะแนนใน Super Weekend League สัปดาห์แรกแล้ววง
วงซ้ายครับท่านผู้ชมครับ
โอ้โห
เอาแล้วสิครับแบบนี้โนวาครับหมายเลขแปดเนี่ยพวกเขาอยู่กลางวงนะครับท่านผู้ชมครับ
อืม
แล้วพวกเขาเนี่ยเล่นได้น่ากลัวด้วยพวกเขาชอบกักพื้นที่
ครับ
ในช่วงที่โดดลงมาครับ แล้ววันนี้เขาส่งคิงลงมาอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับโนวาครับ
เอ้ย
เป็นจิมมี่พาราบอยออเดอร์ซิกและคิงฮะคู่บอยไม่ได้ลงฮะ
ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะฮะ
ส่วน Power แปดแปด เค พี เอส มี ที ที ทู Stop ภาพตัดมาก่อนที่ทีม Secret ถามจริง ๆ ว่าอยู่ใกล้ ๆ กับ ดี เอ ครับ Secret จินเซอร์วันนี่
แล้วนี่แหละครับคือจุดดราม่าทีม Secret Jin Thailand ปะทะกับตุรกีนะครับมันจะดราม่ายังไงเพื่อนๆลองสังเกตดีๆนะครับ
เมืองเหลือตั้งเยอะตั้งแยะมาทำอะไรกันตรงนี้
นั่นน่ะสิ
แล้วโซเลตปาระเบิดย้อยๆเข้าไปหา ทู เค บัตเตอร์ไม่โดน ใจเย็นนะน้องนะ ค่อยๆคุยกันก่อนนะ มันเพิ่งเริ่มวันเองครับโซเลต ทู เค
เอาเลยครับแม่หัวเบจิต้ามาเลยครับตรงนี้
เอ่อไม่มีหมวกนะตรงนี้ฮะ เอาใจช่วยทีมซิเคตจินก่อนครับซิเคตจินจริงๆผมว่าควรจะ
ต้อง play safe นิดนึงนะ
ใช่ใช่ฮะคะแนนกำลังโอเคนะ
นั่นน่ะดินะครับ มาดูครับว่าพวกเขาจะตัดสินใจได้ระเบิดกระแทกหน้าพีโซเลตบอกเฮ้ย
อุ้ย เหลือหนึ่งป่ะพี่อาร์ตเมื่อกี้
<laughs> ใช่ครับ โอ้จะน็อกก็ไม่น็อกถ้าน็อกนี่มีสิทธิ์ <coughs> แนวโน้มเปลี่ยนเลยนะ
ใช่คือตอนนี้มีปัญหาตรงที่ว่าซิเคตจินของเราได้เปรียบเพราะการกระจายอยู่ของเขาเนี่ยมีการฟาร์มได้
ครับ
แต่ตรงเนี้ยฟาร์มไม่ได้
ถูกต้อง
เพราะว่าดันมาอยู่บ้านเดียวกันสองสามคนนะ
เออ ถูกต้องฮะ
นี่ฮะ แล้วพอโดนมาต้อง bandage แล้วนี่ต้องวิ่งเริ่มหาของฮะซีริมฮะ
ใช่ครับ
เริ่มหาของก่อน
โอ้โห
ทู เค สักหนึ่งน็อกไปซีเคจินไปสักหนึ่งน็อกแล้วแยกย้ายก่อน ทู เค เพื่อนนี่มา trade ของให้ไปนะครับแล้วดูเกงโซ่ดักไว้นะครับ แล้วมีเลอยู่ด้วยครับใกล้ๆกับเกงโซ่
ใช่ครับ
คอสมอสครับเหมือนออกมาเช็คนอกบ้านนิดหนึ่ง ระเบิดน็อกจาก
โอ้โห
จี แซด อย่างสวยครับท่านผู้ชมครับ
มาเลยฮะ
ผมบอกเลยว่ามาเคลมทันที แล้วเข้ามาเลยเข้ามาเลย จี แซด จี แซด บอกเฮ้ยหายไปไหน ยังหาไม่เจอแล้วซิลิมซิลิมโดนน็อกจาก จี แซด อีกครับ double knock จาก จี แซด อย่างคมและคอสมอสเก็บซิลิมออกจากเกมไปท่านผู้ชมครับมาแล้วฮะแต้ม kill ของทีมซีเคจิน
เอ้ย แล้วพีคออกไป ทู เค ภาพตัดมาอีกด้านนึงจะเรียบร้อยฮะไซรัสครับ headshot ใส่ ทู เค บายเอาเลยครับ แล้วเขาโถมมาเหมือนกันไซรัส
แล้วกระโดดมาบวกเลยจังหวะนี้เรียบร้อยคอสมอสคมกว่าฮิปไฟเก็บไซรัสไปแล้วจังหวะนี้เลครับไปเก็บเกงโซ่ได้แล้วเกงโซ่โดนเก็บจากเกมทันทีครับแม่เป็นตัวห้อยหลังไว้ทั้งคู่พี่อาร์ต
นั่นนะสิครับ แล้วทำให้รู้ว่าตัวสุดท้ายของเรนี่อยู่นี่นะครับ
โอลเลแกต้องวิ่งหนีเลยครับท่านผู้ชมครับดูฮะ ต่างคนต่างเสียหายครับแต่ซีเคจินได้แต้ม kill มาแต่เสียน้องเก่งโซ่ไปครับท่านผู้ชมถือว่ายังทำได้ดีอยู่นะ
ใช่ครับ อย่างน้อยนี่คือสามแลกหนึ่งนะครับ
มันยังไม่ใช่สามแรกหนึ่งครับเพื่อนๆเห็นตัวที่น็อกอยู่ไหมครับทีมซีเคจินไทยแลนด์ยังไม่ได้ไปซ้ำนะครับนู่นครับไกลๆนู่นนะครับเนี่ยแหละครับคือจุดดราม่าเริ่มต้นครับเพราะว่ายังไม่ได้ซ้ำมันจะเป็นอย่างไรต่อไปดูกันครับ
ยังไม่ได้ไปซ้ำตัวที่น็อกอยู่นะ
อู้เสียดายน้องเก่งโซ่ ผมว่าเขาอาจจะไม่รู้ว่ามีตัวอยู่ใกล้ๆเขา
นั่นสินั่นสิพูดแต่ถ้าเกิดเลแกขึ้นรถนี่คือได้ยินเสียงนะ
แล้วเพื่อนเอ็นไม่มีอะไรแล้วนะฮะ ไปแล้วฮะเลฮะ
ได้ยินไหมอ่ะ
ไปไหนอะ
ต้องได้ยินนะผมว่า
แกเลี้ยวไปริมเลฮะตรงนี้สำหรับเลได้ยินฮะแต่มันไกลไปพี่อาร์ต ทันไหม
แต่อย่างน้อยแกอุ่นใจว่าไม่ได้มาเนียนอยู่ แล้วเป็นลายเซ็นไปน็อกใส่ลาอึมครับของฟุตบอลิส
ฟุตบอลลิสครับอาเรามีปัญหาแล้วครับสำหรับบิกเกตอนเลนเอเลียจากอินโดนีเซียครับกับฟุตบอลลิสจากตุรกีครับไอ้แกขับมาช่วยเพื่อนว่ะพี่อาร์ต
เฮ้ยใจแกได้ว่ะ เฮ้ยใจแกได้ว่ะเพื่อน
เหมือนแกไม่ยอมอ่ะแกไม่เอา ranking ฮะแกจะเอาจบตรงนี้ครับสำหรับทางนี่ฮะ ดี เอ แล้วคะแนนแกนี่อยู่อันดับสามแล้วสี่นะที่ผมจะอันดับสี่ใช่ไหมพี่อาร์ตหรือห้าเนี่ยประมาณเนี้ย
อ่าใช่ครับ อยู่อยู่ top five ครับ อยู่อันดับสี่จริง
นั่นไง
โอ้โห คือจ่อกับ RRQ Athena อยู่เลยนะ เก้าสิบสี่ แต้มครับตอนนี้
อ่ะมาช่วยปุ๊บอ่ะขึ้นรถนะฮะรออะไรฮะหนีครับเฮ้ยยิงไปคอสมอสเพื่อนสโคมีไหม
เฮ้ย
ฮึมฮัมฮึมฮัมปั๊บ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 ตกตกเถอะตก
โดนเถอะ โอ
ไม่ตก้ ไอ้นั่นกระจูเก่งเหลือเกิน
นี่อาจจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดเลยนะครับท่านผู้ชมครับของทีม Secret Jin นะครับ แต่ก็มันนิดนึงนะ คือเขาก็คิดว่ามันมันเป็นแต้มที่อยู่ในอัวอยู่แล้วอะ
ครับ
เมื่อกี้ โอ้โหเฉียบจัดๆเลยเลยต้องชมเลนะ ที่เขาตัดสินใจขนาดเนี้ย
ก็เสียดายตรงซีเคจีไม่ซ้ำด้วยเนาะ
นั่นน่ะดิฮะ ทั้งที่ตอนแรกน็อกอยู่หน้าถนน นะครับ แล้วทางด้านของไซรัสเนี่ยนะครับ คือยอมที่จะค่อยๆถอยไป ค่อยๆล่นไปจนกระทั่งเหมือนจะแจ้งเพื่อนว่า เฮ้ย เขาไม่ซ้ำผมว่ะเพื่อน
นั่นดิเพื่อนก็เลยขับรถอ้อมมานะ
เออ
นี่แหละครับคือจุดดราม่าครับทีมซีเคจินไม่ได้ไปซ้ำนะครับแล้วก็เลยหายไปหนึ่งแต้มครับแล้วหลังจากนั้นนะครับแชทสดครับในตอนถ่ายทอดสดนะครับด่ากระหน่ำมาเพียบเลยนะครับถ้าเพื่อนๆอยากรู้นะครับว่าด่าอะไรบ้างนะครับตอนไลฟ์สด Facebook จบนะครับเพื่อนๆไปดูย้อนหลังนะครับที่ PUBG Mobile Thailand นะครับอ่ะแล้วต่อจากนี้จะเป็นอย่างไรนะครับมาร่วมเชียร์สามทีมจากประเทศไทยต่อนะครับ RRQ Secret Jin แล้วก็ Power แปดแปด ไปดูกันต่อเลยครับ
ไปต่อครับ
ถูกต้องครับก็วันนี้เป็นวันอ้าวไปซะแล้วฮะคอสมอสฮะกับ ทู เค ครับเก็บหมดเลยครับพี่อาร์ตครับ
อ้าว
ได้แต้มคิวมาครบแล้วทีนี้ไม่ต้องมาโวยวายกันแล้ว
เฮ้ยแกตามนะ
แกตามไปอาจจะไปเจอลายเดียวกันนะภาพไม่ได้จับแต่สุดท้ายครับซีเคจินได้แต้มคิวครบถ้วนดีครับ
ครับ
แล้วคลาสดิจิตอลแอตแลนติกฮะจากตุรกีจบอันดับสิบหก
เห็น kill feed เมื่อตะกี้ไหมล่ะครับเนี่ยครับมาย้ำให้ดูอีกรอบนึงครับทีมซีเคจินไทยแลนด์ครับเขาตามไปฆ่าทีมตุรกีนะครับไอ้ที่หนีสองคนไปนะครับและไอ้พวกในช่องแชทที่ด่านะครับเป็นไงล่ะครับเพื่อนๆหน้าหงายกันไปเป็นแถบๆครับเพื่อนๆลองไปย้อนดูในไลฟ์สดใน Facebook นะครับโอ้โหเป็นไงครับโคตรหักมุมนะครับทีมซีเคไทยแลนด์ไม่ผิดหวังจริงๆครับ
สิบหกเฮ้ยแล้วเออนี่เคาะใครฮะคารินโยนอนหมอบก่อน
โอ้โห คาดหวังนะฮะ คาดหวังให้มี replay นะ
จริง อยากเห็นไปเจอตรงไหนนะครับ
เออ เอาละครับ ดูตรงนี้กันก่อนเลยครับ RRQ Athena แกออกมาตั้งการ์ดไว้ครับ
ทีมสเก็ตมาเลเซียยูไฮบอย
บอก ไหนใครยิงเพื่อนผมน็อกครับเมื่อกี้
พุ่งขึ้นมาฮะตรงนี้ครับ แล้ววงอัปเดตบีบกลางเข้ามาครับที่โพชิงกิฮะ
เอาแล้วเป็นลูฟาครับไปน็อกใส่ทางด้านซูเปอร์ยูนาได้ครับ
เออแล้วมานี้ D2E ยิงไล่ไปก่อนครับแหม่ไม่ให้เข้าในพื้นที่ที่เขาปลอดภัยอยู่ตรงนี้ครับดูครับไล่ยิงไปเฮ้ยแล้วยิงไปเจ็บหนักมาจังหวะนี้เหมือนกันแล้วเออนี่พยายามจะหันเช็คด้านหลังที่โพชิงกิด้วย
คือไม่แน่ใจว่า อาร์ คิว ทิ้งใครเช็คหลังไว้หรือเปล่านะ แต่เขาโฟกัสฝั่งนี้มันนานมากแล้วนะอืม
ถูกต้องครับ เอาแล้วดูครับเออร์นี่ศูนย์เจ็ด
อ่ะ มีคนหนึ่งห้อยติ่งอยู่ครับ
อ่าจี
น่าจะเป็น จี ไนอ่า
ไนครับ จี ไนแล้วบูบีเข้ามาชิดครับเอาเลยครับซูเปอร์ยูนาคานพังงาบพังงาบอยู่แล้วโปเตโต้โปเตโต้ของไอโรวูฟไลแม็กทำยังไงกำระเบิดครับรออะไรล่ะแล้วลูฟากำลังจะน็อก อุ้ยเรียบร้อยโปเตโต้น็อกลูฟาไปไล่โตจังไอโตจังเดินเข้าบ้านมาหวังจะเคลียร์ก่อนไอโตจังเก็บซูเปอร์ยูนาออกจากเกมไปแล้วโปเตโต้กำระเบิดบอกมานี่มานี่มามาตายด้วยกันตรงนี้กระทบไหมกระทบไป
เอาเลย
หนึ่งชิงไม่โดน
เฮ้ย โดนเฉียดเฉียดครับ
มีมีอีกลูกพี่อาร์ตมีอีกลูก ครับ
ลูกนี้
เอ้ย
วัดมาครับ
โอ้แล้วเขาชุบเสร็จพอดีครับ
โอ้ ไม่ได้ครับ ลูฟาลุกขึ้นมาได้แล้วครับตอนนี้
ใช่ครับโปเตโต้คนเดียวนะครับแต่ว่ารอบๆเนี่ยมีทางเอโรวูฟยิง cover อยู่ด้วยนะไม่รู้จะยิงทันหรือเปล่าแล้วโปเตโต้เล่นกับสโมกโปเตโต้แล้วนี่แหละครับลีโนลี่ครับไปน็อกไอโตจังครับนี่เขา cover อยู่ในมุมอื่นครับแล้วลูฟาจังหวะนี้โดนโปเตโต้น็อกไปเหมือนกันคดีพลิกครับบูบีครับแล้วจังหวะนี้โปเตโต้ดึงจังหวะเอาตัวเองเข้าควันมาก่อน
อุ้ยอุ้ย
แล้วตอนนี้
แล้ว
S O X S S Q X นะคนนี้นะ
เออ
แล้วเดินมาลากฮิปไฟมาเรียบร้อยน็อกโปเตโต้ไปได้เหมือนกันคาควันไปเลย
เออ ชื่อแกน่าจะ เอส คิว เอ็กซ์ แหละครับ แต่ว่าไอ
ครับ
โอ ซี โอ นั่นน่าจะเป็นเหมือน เหมือนตานกฮูกอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอะไรนะเฮ้ยแล้วดูครับจังหวะนี้สปาออฟครับเข้ามาชนเลยจังหวะนี้ลีโนลี่ครับไปน็อกได้อีกครับ เอส คิว เอ็กซ์ โดนน็อกไปสปาออฟสปาออฟโดนยิงสแปมมาจากกอไผ่มาดิพาวเวอร์ไปแปดเคเบนะได้น็อกเหมือนกันครับแล้วดูครับ เอส คิว เอ็กซ์ โดนซ้ำจากเกมจากลีโนลี่ไปแล้วทูสต็อปจากนี้ไปเก็บโปเตโต้จากเกมไปทูสต็อปเฮดช็อตสปาออฟออกจากเกมด้วย
เรียบร้อยเลยครับผมนี่ฮะ มือที่สามอย่าง Power แปดแปด มาแจมและไปเลยครับแม่แสบจริงๆฮะเหมือนจอดเช็คจากเสียงปืนนะเออ
สวยนะสวยนะเพราะว่า Power เล่นช็อตนี้สวยครับแล้วได้แต้ม kill ติดไม้ติดมือแล้วไปต่อก่อนนะครับไม่ได้เหมือนติดใจมาก
อืม ใช่ครับ
ที่จะเอาหมดทั้งทีม
ถูกต้อง
นะครับไปต่อก่อนครับแล้วลีโนลี่ก็เช่นเดียวกันครับอยู่ไม่ได้เหมือนกัน ปล่อยให้เคว้งคว้างฮะตรงนี้บูบี
เออเฟงฟางไม่รู้มีรถหรือเปล่าด้วยฮะอืม
ไม่มีรถนะผมว่ามีไหมอุ้ยมีมีมี
มีฮะโอ้โหจี๊ปคันเริ่มทางนี้
คันเดียวปะน่าจะคันเดียวนะ
คันเดียวครับน่าจะคันเดียว
โอ้แล้วหลุมตรงนี้สวยครับอาหรับสเรเยอร์เฟเดอรัลครับของรูปครับ
แล้ว
ดูฮะไอ้ยทำอะไรของแก
อืม
อ่าแล้วดูครับ ที ที โอ พี ตอนนี้ไปน็อกเฟรมบอยได้แล้วเฟรมบอยโดนเก็บเกม ที ที โอ พี ไปครับแล้วสวากินตอนนี้ไปน็อกกอไผ่เหมือนกันอัลฟาเซเว่นยิงแจมมาครับท่านผู้ชมแล้วดูตรงนี้เกิดเรื่องขึ้นมากอไผ่น็อกอยู่ด้านล่างครับแล้วลูฟาไหลตายไปแล้วครับสองบูบี
อ้าว โอ้โหท่านผู้ชมครับทูสต็อปพยายามจะปา smoke ไปช่วยเพื่อนก่อนหรือเปล่าครับนี่ฮะปาไว้ด้านหน้าเพื่อให้จะโดดลงไปได้ครับ คือนี่ฮะท่านผู้ชมครับ step ในการออกจากจุดกำบังฮะมันไม่ใช่ว่าจะสุ่มสี่สุ่มห้าวิ่งออกไปเลยนะ
ใช่ครับ
เมื่อกี้ถ้าวิ่งออกไปมั่วๆนี่ โอ้โหล่วงได้เหมือนกันนะครับ
และทูสต็อปต้องต้องเสี่ยงชีวิตออกมาเพื่อจะมาชุบกอไผ่ก่อนฮะ
เนี่ย โอ้เนี่ย ท่านผู้ชมครับการเอาตัวรอดในแต่ละวินาทีมันสำคัญจริงๆนะเนี่ย
เห็นไหมแล้วมันต้องละเอียดรอบคอบนะพี่อาร์ต
โอ้โห execute ด้านนี้ Alpha เซเว่นด้านนู้น
เห็นป่ะแล้วต้องมีการใช้สโมกมีการพูดคุยมีการเคลื่อนตัวและมีความเสี่ยง
อืม ใช่ครับ
นะครับเพราะถ้าไม่เสี่ยงก็ชุบไม่ได้
ถูกต้องถูกต้อง
นี่คือการตัดสินใจเพียงเสี้ยววินาที
ใช่ครับ
นะครับ ดูครับสวากิน
และเรียบร้อยฮะคิวสวิตครับจาก execute ไปน็อกใส่ ที ที โอ พี อีกครั้งหนึ่งด้วยคือแก ปั่นป่วนเหลือเกินเลยครับตอนนี้
ทูสต็อป
ที ที โอ พี น่าจะน็อกอยู่ในจุด cover นะครับ
ใช่ครับ
เพื่อนน่าจะชุบได้ครับ
ไม่น่าจะมีปัญหานะแต่เอาตัวรอดเข้ามาได้อยู่ครับสำหรับทาง Power แปดแปด เค พี เอส ตอนนี้เรายังไม่เห็นทีม Secret Jin กับ RRQ Athena เลยนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ว่าตอนนี้เขาเคลื่อนไปที่ไหนกันแล้วครับ แต่อย่างน้อยเรายังเห็น Power แปดแปดแปด เค พี เอส ที่มีพื้นที่อยู่
ถูกต้อง
ไอซ์ครับ อย่างน้อยก็อุ่นใจครับ เฟสฮะ โอ้โหแล้วเขาเห็นนะนะ
ด้านหน้าสองคนนะครับ Power แปดแปดแล้ววงมาให้ดูจอเล็กๆแล้วเรียบร้อยฮะเด้งขึ้นบนไปหานู่นครับโคดิน่าพาวเวอร์นะฮะด้านบน
เฮ้ย ม้าดำของเราครับพี่อาร์ตฮะหรือเรียกว่าม้ามืดนั่นเอง
ใช่ครับ และทีมนี้จะอยู่ในวงด้วยฮะ Execute ฮะ
แล้วผมบอกก่อนนะฮะวงนี้เล่นยากมากฮะ
นั่นน่ะสิครับ
เพราะมันเป็นพื้นที่ที่แบบไม่อำนวยต่อการเล่นเลยคุณต้องชิดริมเขาไม่คุณก็ต้องอยู่บนเขากระดูกถึงจะได้เปรียบครับ
อืม
เดี๋ยวมาดูกันคออยู่ตรงนี้ครับ ที ที โอ พี ที ที โอพี
เฮ้ย แล้วเมื่อกี้อาราสเลเยอร์ตัดสินใจขึ้นเขากระดูกครับพี่ภูครับ
ครับ
แล้วมาดูครับพี่กระต่อเรียนและเรียบร้อยให้กองโซ่ไปน้องสายต่อจังครับของบูบี
โอ้นั่นแหละครับที่นอนอยู่ตรงนั้นครับ ที ที โอ พี บอกเดี๋ยวจัดการเรื่องคิวให้ใครน็อกก็น็อกไป เอาคิวมานี่
โอ้
เอาคิวมานี่เอาคิวมานี่
อย่างแสบ
ที ที โอพี
อ้าว
เก็บไอโตจังออกจากเกมไปแล้วครับแล้วรอจากนี้ไปน็อกไมโครบอลของพิกตอนเลดเอเลี่ยครับท่านผู้ชมครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เดี๋ยวมาดูกันแล้ว โฟร์ เอ เอ็ม เนี่ยมันอยู่กลางวงอีกแล้วเว้ยเฮ้ย
เอาอีกแล้วนะมาเงียบๆอีกแล้วฮะท่านผู้ชมครับตรงนี้แล้วซักซี่เอาตัวรอดยังไงพิกตอนเลเลียนครับอยู่ตำแหน่งนี้คือโดนหลายทีมากๆนะครับ
แล้วสุเทไประเบิดเก็บไมโครบอลจากเกมไปแล้วแล้วเฟสเจ้านี้โดนซุกน็อกไปครับแล้วดูซินเหอเจ้านี้ไปเก็บซูเทน็อกไปเหมือนกันครับแล้วไฮซากิไปเก็บเฟสออกจากเกมด้วย เอ็ม ยี่สิบสี่
เอาละครับผมถึงแม้ โฟร์ เอ็ม จะเข้ามาในวงนะฮะแต่ก็มีคิวมีน็อกมาเหมือนกัน
นั่นดีแล้วสิดูครับซินเหอยิงรถระเบิดใส่ซูเทออกจากเกมไปอีกได้แต้มคิวมาอีกครับสำหรับ
เนี่ย
โฟร์ เอเอ็ม
โอ้โหเอาเรื่องครับตรงนี้ครับ วี ทู ทู เค ครับ Alpha เซเว่น อยู่อีกด้านหนึ่งของ Power แปดแปด นะครับ มีผลนะฮะ และเรียบร้อยฮะโซเคครับ ไปน็อกใส่ ทู เค ของทีม Secret Jin ครับ เอาแล้วแบบนี้โซเคได้ kill จาก ทู เค ไปเลยครับ
โอ้แล้วตอนนี้ภาพจับมาที่ทีมสเก็ตมาเลเซียครับพยายามจะเคลื่อนตัวกันมาอยู่ครับเช่นเดียวกับ Power แปดแปดแปด เค พี เอส พวกเขาอยู่บริเวณขอบวงนะครับ
อืม
จะทำยังไงครับมี Alpha เซเว่นอยู่ด้วยครับดูครับ ที ที โอ พี วิวดูอยู่แล้วใกล้ๆมีบิกตอนเลเลียนที่เหลืออยู่สามคน
ถูกต้องครับ วงที่ สี่ แล้วนะท่านผู้ชมครับตอนนี้ในขณะที่ทีมยังเหลือ สิบห้า ทีมอยู่ และลักซี่ถึงจะขับจี๊ปมาชนหินตรงนี้
เฮ้ย
โอ้เฮ้ย แล้วชิดกับ Power แปดแปดแล้วเขา
เฮ้ยลูกนี้น็อกนะ
ซัดเลยนะครับ
อุ้ยโดนครับแต่ไม่น็อกค้รับแล้วเจ้านี้เอ็กเซอร์ครับไปน็อก
โอ
จี แซด ของทีมซีเคจิจากประเทศไทยแล้วตรงนี้สวากินยิงแจมอยู่แล้วก้อนโซ่ไปเก็บ จี แซด จากเกมไปแล้วดูซักซี่ซักซี่ปาระเบิดไปอีกลูกหนึ่งแล้วเขาเราสวนมาเหมือนกันครับระเบิดเจ็บหนักเหมือนกันซักซี่ เฮ้ยทูซอฟจะน็อกได้เห็นไหมครับทูซอฟเห็นไหม
ดูครับ เออ
แม่ยัง แล้วกอไผ่เดินมาแบบนี้กอไผ่แล้วซุกเจ้านี้ไปน็อกไอซ์แล้วครับ
ลำบากแล้วโด่งๆไปฮะจากลักซี่ลูกนี้เรียบร้อยไหมฮะซุกครับไปเก็บ คิวไอ ออกจากเกมไป
เฮ้ย มุมที่ โฟร์ เอ็ม ยิงมาเนี่ยไม่แม่นยิงไม่ได้นะเว้ยท่านผู้ชม
นั่นน่ะสิฮะ โอ้
โอเคยิงแจมไม่พักเลยครับ โฟร์ เอ็ม
ยิงมายังไงยังไม่ทราบเหมือนกัน
นั่นนี่ครับคือแกยิงมาต้องมี scope ไกลแล้วแล้วมันได้
มันไกลมากนะ
kill ด้วยดิประเด็นฮะ
เออ ลักซี่ อยู่กอไผ่ครับเพราะว่าแปดแปดตอนนี้โดนหลายทางเหลือเกินครับ ใกล้ๆก็มี และพาราบอยครับแหมเปิดมา headshot ใส่จีนาแล้วเก็บจีนาออกจากเกมไปเลยเอาแล้วครับโนว่าแล้วเป็นเล็กซ์ครับไปน็อกใส่ออเดอร์ซิกได้ด้วย
อ่าแล้วโดนเล็กมายิงแจมเหมือนกันครับแล้วดูด้านบนครับโถมระเบิดเข้าใส่ไปก็ตอนเลี่ยนครับ power ของเรานี่ต้องระวังให้ดีครับ ที ที โอ พี กับกอไผ่ซึ่งมี Two Stop เนี่ยคอร์สอยู่นะครับท่านผู้ชมครับต้องหวังให้ Two Stop เนี่ยเห็นทั้งหมดนี่ครับพี่อาร์ต
โอ้
เอาหน่อยฮะ Two Stop
ทูสต็อปครับเพื่อนตรงนี้
มีกระตอนขึ้นมาดิขึ้นมาดิเรียบร้อยระเบิดลายเซ็นน็อกกอไผ่แล้วครับท่านผู้ชมแล้วเล็กซ์ได้แต้มจากออเดอร์ซิกจากโนวาไป
เรียบร้อย
แล้วเจ้าที่ Two Stop Two Stop เห็นมาแล้วก็โดนเห็นตำแหน่งแบบนี้เรียบร้อยโดนระดมยิงระดมยิงเรียบร้อ้ย
เรียบร อย โอ้โห ทูซอฟพอระเบิดใส่หน้าเมื่อกี้แล้วชาลี่ครับ โดนเก็บไปจากรูทครับตรงนี้ และซักซี่เก็บทูซอฟไป power แปดแปดจบสิบเอ่อสิบห้าไปเลยเมื่อกี้
โอ้เบเกอร์ตอยเลียนมาจากด้านล่างขึ้นมาตี high ground ครับ
แสบเหมือนกัน
โอ้เสียดายจังหวะการยิงของเราแล้วกอนโซ่จากนี้ไปน็อกทางซานซานได้เหมือนกันและเข่ากระดูกที่ผมบอกไว้พี่อาร์ตครับ
เฮ้ย ครับ
ขึ้นมาจองพื้นที่กันเต็มไปหมดครับแล้วฟุตบอลลิสมารอจังหวะโอเคว่าไงแล้วดมปาระเบิดใส่อาหรับสเลเยอร์แล้วพาตัดมาที่เฟเดอรัลเฟเดอรัลของลูปตัดขึ้นมาบนเขาต่อโซเค ปาระเบิดเข้าไปแล้วเจ้านี้ครับเลออนครับไปน็อกราอุมได้
เฮ้ยแล้ววงเด้งลงมาครับพี่อูครับ และทีมที่อยู่ในวงคือ RRQ Athena ครับ
ครับผมอ่าแล้วเจ้านี้โซเคระเบิดน็อกเรออนอีกครั้งหนึ่งและเฮเว่นปาระเบิดดันหน้าไปแล้วไอ้ช็อตเจ้านี้ไปน็อกพาราบอลของโนวาเหมือนกันและคิงเจ้านี้ไปน็อกแมททอยเทรดน็อกกันมาทีมสเก็ตมาเลเซียกับโนวาจากจีน
เอาแล้วครับดูฮะฟุตบอลริสครับถ่ายขึ้นมาแล้วไหลเส้นไปน็อกใส่อีกเหมือนกันเมื่อกี้นี้แล้วดูตรงนี้ครับ เอ เอส แอล บอกว่าต้องลงแล้วครับ ไม่สนหมู่สนจ่าตรงนี้แล้วโซเคเดินเข้ามาบอกขอสักคิวหนึ่งตัวนี้เล็กซ์ครับไปน็อกใส่จิมมี่แล้วพาราบอยตายวงไปแล้วเรียบร้อยฮะตรงนี้ ท่านผู้ชมครับดูครับ top kill ในราวนี้ให้ดูกันไปก่อน แต่สถานการณ์ตอนนี้ฟุตบอลลิสแกสู้ขาดใจ แกไม่รอแล้วครับ
ใช่ครับแล้วเดินมาเฮเว่นล่างมา <coughs> ข้างบนไฮกาวฟุตบอลกระโดดเช็คกระโดดเช็คเฮเว่นว่าไง
เฮ้ย
เอ็ม โฟร์ เฮ้ยลงหนีก่อนดีกว่าแล้วโดนยิงตอดมาเลื่อนรถไปแล้วโดนยิงสวนมาแล้วอุ้มโดนยิงแจมมาถึงก็แล้วโจ๊กเกอร์จากนี้ไปน็อกระอึมได้ครับ
โอ้ยเฮเว่นแกลากมาสวยตรงนี้แล้วรุดครับแบ่งไปน็อกใส่โจ๊กเกอร์ได้ของ เอ เอส แอล ครับและอีกด้านหนึ่งตรงนี้ยังไงฮะรุด
แล้วลุดได้ได้ยินไหมได้ยินแล้วเห็นหรือเปล่าแล้วมาจังหวะนี้ครับคารินโยไปน็อกชารี่ของอาหรับสเลเยอร์
โอ้โหเอาแล้วครับฟุตบอลลิสยังถ่ายหน้าต่อไปฮะรุดบอกขอสักพร้อมๆกันหน่อยและเออร์นี่ครับไปน็อกใส่ฮานาวิทูเคได้ของอัลฟา
แล้วยังหาอยู่แล้วลุดโดดลากอูซี่ลงมาจังหวะนี้จังหวะตกถึงพื้นยิงกลางอากาศไปแล้วคารินโยเก็บชารี่ไปครับอาหรับสเลเยอร์หมดแล้วครับท่านผู้ชม
โอ้โหเอาแล้วครับแล้วเรียบร้อยฮะรุดครับได้คิวจากเฮเว่นไปแล้วครับ
เดี๋ยวมาดูตรงนี้ครับว่ายังไงกันต่อสำหรับยูไฮบอยของทีมซีเคมาเลเซียโดนยิงมาโดนยิงมายูไฮบอยเรียบร้อยโดนน็อกมาจากคิงครับของโนว่ายังไม่จบครับตรงนี้ซีเคมาเลเซียแล้วเฟเดโรจากนี้ไปน็อกไปน็อกจิมมี่ได้แล้วเล็กโดนน็อกจากคิงมาเหมือนกันแล้วโกเด้นจากนี้ไปเก็บจิมมี่ออกจากเกมไปการ steal kill มาแล้วแม่ทอยนอนอยู่หลังต้นไม้ชุบเพื่อนก่อนและโนว่าไปหมดแล้วท่านผู้ชม
ไปหมดแล้วโนวาไอเควสครับจบไวอีกครั้งนะฮะตัวนี้ครับแล้วทีมซีเครตมาเลยครับ
ครับ
น็อกอยู่สองฮะเร็กซ์ขึ้นมาแล้ว
โอ้ภาพยังติดตาการตีของมิกตอนเลเลียนจากด้านล่างขึ้นด้านบนยังติดตาผมอยู่เลยฮะ
ดูการ การเข้าทำของแกแล้วดูครับท่านผู้ชมเข้ามาได้ต่อด้วยครับบิกตอนครับ แล้วซ้ายมือครับอัลฟาเซเว่นไซนาเท็กซ่าครับ
เซนาเท็กซ่าว่าไงครับปาระเบิดลอดรูต้นไม้ด้านบนไปก่อนแล้วเจ็บหนักใครกระโดดอยู่สวากินนอนหมอบไว้ก่อน
เฮ้ย
แล้วมาซักซี่เจ้านี้ไปน็อกเซนาเท็กซ่าจนได้ <coughs> และไอช็อตไอช็อตยิงอยู่เรียบร้อยครับไป headshot น็อกสวากินไปเหมือนกันไอช็อตยังหวังเอาแต้ม kill แล้วไลเซนเจ้านี้ไปเก็บเซนาเท็กซ่าจากเกมไป
เรียบ
ไล่ช็อตไปเก็บสวากินออกเกมด้วยแล้วภาพแต่มาซักซี่สเปรย์มาแล้วเออนี่เจ้านี้ไปน็อกวิทู ทู เค อีกครั้งหนึ่งแล้วซุกเจ้านี้ไปเก็บไลเจียวจากเกมไปบูบีจบไปแล้ว
จบไปแล้วฮะตอนนี้เหลือสิบเอ็ดทีมครับท่านผู้ชมแล้วแบ็คไวท์ครับไปน็อกใส่ทางซินเหอครับตรงนี้แล้วแบ็คไวท์เก็บซุกไปด้วยครับโอ้โหแล้วสวอนครับหรือว่าซานซานนะตรงนี้โดนบีสิบเอ็ดน็อกไปครับ
อ่า ใช่ครับแล้วภาพต่ำที่ซักซี่เดินได้มุมต่ำลงมาแล้วด้านบนว่าไงแล้วก็โซ่ไปน็อกเบสเบตเหมือนกันแล้ว D2E ไป trade น็อกกอนโซ่ได้ครับแล้วลากมาจังหวะนี้เจ็บหนักเจ็บหนักมาหลบไปก่อนแล้วซักซี่ยิงคมเหลือเกิน
เฮ้ย โอ้ต้องลุ้นนิดนึงฮะแต่ว่าตอนนี้ต้องไปตามวงก่อนนะซักซี่
โอ้ไปก็ตอนเลเอเลียน ดูครับขยับเข้ามาเนียนตาเหลือเกินแล้ววงอัปเดตไปกลางวงคือ D2E ครับท่านผู้ชมครับและคิวซีวิระเบิดเก็บซุกครับ โฟร์ เอ็ม โฟร์ เอ็ม ไปแล้วด้วยครับจบอันดับสิบไปและเป็นสิบเอ็ดได้แต้มจากซานซานไป
โอ้โห แล้วดูครับท่านผู้ชมครับคิวสวิตครับไปได้แต้มจากไฮสกิตรงนี้และ เอ็กซ์ คิว สวิตครับโดนเพลโซนกินไปเหมือนกันฮะตายวงไปแล้วครับ เออร์นี่ครับแยกมาเล่นตรงนี้แล้วเบียร์สิบเอ็ดอยู่ใกล้ๆครับแต่ว่า D2E อยู่กับเบียร์สิบเอ็ดแล้วนะครับ
ครับ
เอาเลยครับแบบนี้แล้วลูปครับขึ้นมาแบบนี้ทีมซีเคอยู่ใกล้ๆตรงขอบ
แล้วแมททอยไปน็อกเออร์นี่ศูนย์ศูนย์เจ็ดครับเออร์นี่ตามมารวมกับเพื่อนไม่ได้แล้วแมททอยเคาะอยู่แมททอยเคาะอยู่และยังไงลอดี้นี่ไปเก็บโลวาซินน็อกไปเหมือนกันเฮ้ยเป้าเจิกเป้าเจิกไปแมททอยมองฟ้าไปที
โอ้โห เฮ้ย โอ้
แล้วเออร์นี่จุกอยู่เออร์นี่จุกซ้ายเออร์นี่จุกขวาบอกเฮ้ยชักเมื่อยมอบดีกว่าแล้วที่คาริโยจุดนี้ไปเก็บโลวาซินออกจากเกมไปเหมือนกันฟุตบอลลิสเสียผู้เล่นไป
โห ที่ทรมานคือแมททอยนะครับซ้ำไม่ได้สักทีดูครับสเปรย์เป็นทีชุดเรียบร้อยดีครับโอเคฮะได้คิวจากคอสมอลไปแล้วแมททอยได้คิวจากเออร์นี่ไปแล้วไอโรวูฟครับจบไปแล้วอันดับที่แปดครับ
อืม ใช่ครับเอาดูครับยังไงกันต่อครับตรงนี้เบกตอนเลดเอเลียนซีเคจินจบไปแล้วเหมือนกันครับรู้สึกจะเป็นอันดับแปดพี่อาร์ต
อ้าว ใช่ครับ
แต่รู้เมื่อกี้รู้เป็นอันดับเก้า
เก้านะครับ
นะครับ
เอาละครับไฮบอลครับมาดึงเพื่อนขึ้นก่อนเมื่อกี้แม่และแอ็กเซอร์ไปน็อกเซโซเคได้ของฟุตบอลริสครับ คือทีมสเก็ตมาเลนี่จะตายก็ไม่ตายนะเหนียวเหมือนกันนะ
เออจริงมาเรื่อยๆนะเช่นเดียวคนนี้น่าพาวเวอร์ทีมนี้ฮะ
โอ้โห เออ โอ้โหยังมาอยู่
เฮ้ยแล้วฟุตบอลลีครับขับจากเขากระดูกลงมาโหม่งด้านล่างแล้วก็สเปรย์มาคาชาวสกี้ว่าไงเฟเดอร์โลจากนี้ไปน็อกลาอึมได้
ถามจริง
headshot น็อกไปแล้วเฟเดอร์โลเก็บแล้วออกจากเกมฟุตบอลลีหมดทีมมาลงจากเขากระดูก
อุ้ย โอ้ท่านผู้ชมครับรูปครับยังเดินหน้าได้ต่อครับตอนนี้แล้วเป็นไคโอสกี้ให้ได้คิวมาเพิ่มด้วยตรงนี้ครับ
แล้วดีพีนอนก่อนตรงนี้ดีพีนอนก่อนแล้วก็โซ่โดนยิงมาต้องหลบก่อนแล้วคาริโยจากนี้ไปน็อกกอนโซ่ได้หลบไม่ทันแล้วแอ็กเซอร์ลุกขึ้นมาแอ็กเซอร์ลุกขึ้นมาคูณสามวันจะยิงสวนเหมือนกันเพื่อนขยับรถมาเป็นบังเกอร์ก่อนแอ็กเซอร์ดึงจังหวะไว้
แอ็กเซอร์ครับคนนี้หน้าพาวเวอร์ครับ ยื้อๆด้วยเติร์ดวิวอยู่แบบนี้แล้วบิกตอนเลเลียนเหลือสามคนอยู่นะตอนนี้ แล้วเขาไปคูณสามไปซักซี่ซักซี่กด กดกดนับยับกดกดไปฮะเร็กซ์ต้องหลบก่อน
รอจังหวะแล้วเล็กซ์โดนกดมาจากบิกตอนเลเอเลียนเหมือนกันนะครับทีมสเกตมาเลเซียเล่นยากแล้วนะผมบอกก่อนครับแล้วลอดดินี่โดนระเบิดสวนมาเลื่อนเหลือครึ่งหลอดปาสวนกับลูปไปเหมือนกัน
อืม ใช่ครับ
เขาจะโถมระเบิดเข้าใส่หรือเปล่าสำหรับลูปจากบราซิลเดี๋ยวดูกันลอดดินี่ว่าไงแล้วรอจากนี้ไปน็อกเล็กซ์ของทีมซิเคตมาเลเซียหกทีมสิบแปดชีวิตแล้วรอ headshot ไอช็อตน็อกครับ
งามไส้แล้วแบบนี้เรานี่เดินถอยเข้ามารอเขาได้คิวจากอาช็อตไปแล้วครับแล้วรอ double kill ครับเก็บเร็กซ์ไปด้วย
ถูกต้องครับแล้วยูไฮบอยจังหวะนี้ไปน็อกไลเซนของบิกตอนเลดเอเลียนแล้วดูยูไฮบอยยูไฮบอยกดมายังไงแล้วแมททอย headshot รอจากเกมไปอัลฟาเซเว่นจบไปแล้วท่านผู้ชมตอนนี้เหลือห้าทีมกับสิบห้าชีวิต
เฮ้ย เอาละครับคาริโยครับได้น็อกใส่ลอนี้ไปตรงนี้และแอ็กเซอร์ครับไปน็อกใส่เฟเดอรัลด้วยนะครับ
ถูกต้องครับแล้วดูจังหวะนี้คาริโยไปเก็บลอนี่ออกจากเกมไปแล้วก็ได้โดนน็อกจากแอ็กเซอร์ของโคนิน่าพาวเวอร์ครับคาริโยคานมาด้านหน้าโคนิน่าพาวเวอร์เขาเห็นแล้วเขาเห็นแล้วแล้วใครขับรถมาดิฟเดินต่ำตรงนี้แล้วกอนโซ่ไปเก็บคาชาวสกี้น็อกไปกอนโซ่โดน
เอ้ย
trade น็อกจากคาริโยเหมือนกันแล้วลักซี่ครับไปเก็บแมททอจากเกมไปเบียร์สิบเอ็ด headshot น็อกไลเซนไปทีมสเก็ตมาเลเซียจบไปแล้วครับ
โอ้โหท่านผู้ชมครับแบบนี้เหลือ top four แล้วท่านผู้ชมครับตรงนี้ในหน้าจอของเรา RRQ Athena โคนิน่าพาวเวอร์บิกตอนเลเลียและลูปอีสปอร์ตครับ
ถูกต้องครับสี่ทีมสิบสองชีวิตใครจะกินไก่ครับวันนี้รอบแรกเดี๋ยวเราได้รู้กันแล้วแบ็คไว้ล่างมาแบ็คไว้ล่างมาโดนยิงเจ็บหนักนอนก่อนคาริโยนี่ก็ตัวแสบอยู่แล้ว
ใช่ครับดูครับคาริโย และลูปอีสปอร์ตเดินทางเข้ามานะครับตรงนี้คาริโยกระคลานเข้ามาครับตัวที่น็อกอยู่นี่นำไปเหมือนไปเบิกทางให้ครับ
ใช่ครับแล้วดูเฮ้ยบอกเฮ้ยเพื่อนเดี๋ยวดูทางให้ไหนๆก็ไหนๆแล้วคาริโยได้แต่กอนโซมาแล้วลากมาจังหวะนี้
เฮ้ยเฮ้ย
เอ็ม โฟร์ Holoscope นอนต่อคลานขวาออกมาแล้วใครมากระเด้งกระเด้งเป็นกล่องอยู่ตรงนี้ฮะด้านซ้ายแม่หัวยาวเหลือเกินนะตกใจนึกว่าคน
ฮะ
แล้วคาริโยนอนเนียนต่อดวนมา
เฮ้ยแล้วไฟใส่
เรียบร้อยแอ็กเซอร์ครับได้แต้มจากเฟเดอรัลไปไฟใส่ใครเอ้ยไฟใส่ตัวเลยเฮ้ยอีกลูกหนึ่งเรียบร้อยทั้งไฟทั้งระเบิดไปดีกว่าคาชาวสกี้บอกอยู่ไม่ได้แล้วฮะ
เฮ้ย โอ้โห โอ้ยังเฉียบครับแบล็กไวท์ท่านผู้ชมเมื่อกี้แกใช้ option จนหมดตัวนะ
เป็นไงล่ะพลังมา
พลังม้าของจริงฮะนี้
ของจริงฮะ
ไม่ต้องยิงสักนัดเมื่อกี้แล้วดูตรงนี้กันก่อนดีกว่าเข้ามาละลานกันครั้งหนึ่งครับบิกตอนเลเอเลียน
เฮ้ย โอ้โห แล้วเขา refresh มาเป็นกรอซ่าครับหมวกสามเกราะสามถามจริงๆว่าเหลือจะเชื่อว่ะเฮ้ย
<laughs>
แล้วผมบอกเลยว่ามุมนี้เนี่ยบิกตอเรเลียนได้เปรียบกว่าเนี่ยแล้วเบียร์สิบเอ็ดเห็นเบียร์สิบเอ็ดเห็น
เฮ้ย แกเห็นอะไรวะนะ
เฮ้ยไม่เห็นพี่อาร์ตแต่เหมือนแบบได้ยินใช่
แกฟังเสียง ซักแซกซักแซกซักแซกนะครับ เบสเบสยังไม่มั่นใจนะครับเป็น scope red dot เฮ้ยแต่ซักซี่เนี่ยมั่นใจแล้วฮะไม่ง้างไปยังไม่ปาฮะปูระเบิดเรียบร้อย
เรียบร้อยแล้วเขาระเบิดแม่นด้วยเป็นสิบเอ็ดโดนน็อกครับจากลักซี่แล้วลักซี่รอจังหวะ <coughs> บิกตอร์เลเลียนได้เปรียบแล้วเบียร์สิบเอ็ดโดนไฟมาแบบนี้ไม่รอดแล้วครับเหลือ ดี ทู อี คนเดียวแล้วครับไลเซนเก็บเบียร์สิบเอ็ดออกจากเกมไป
มาดู ดี ทู อี บ้าแล้วระเบิดจาก ดี ทูอี
เรียบร้อย
น้องใส่ซักซี่ไปครับ
โอ้เดินมาโหม่งแบบนี้ครับซักซี่หน้าสั่นไปทีแล้วระเบิดลูกนี้ว่าไง ดี ทู อี คัดสรรมาให้โดนแต่ไม่น็อกโอ้โหเขาคานหลบไปขวา
อยู่ไม่ได้แล้วครับแต่ป่าจำซ้ำจุดเดิมไปให้ตรงนี้จะเคลื่อนตัวต่อได้ไหมแล้วลักซี่แกรอ cover อยู่
เดี๋ยวดูครับบิกตอนเลดเอเรียนกับ ดี ทู อี ตรงนี้สามทีมกับหกชีวิต และคนนี้ฮะแบล็กไวท์รอแจมอยู่ฮะ
ดูความ survival ท่านผู้ชมครับ แอ็กเซอร์ปา smoke ใส่หน้า ดี ทู อี สเปรย์เข้าไปแบ็คไว้จะรอดหรือเปล่าโอ้โห
โอ้แล้วเปิดเผยตำแหน่งมา ดี ทู อี ลำบาก ดี ทู อี headshot น็อกแบ็กไวไปแล้วหวังจะเอาแต้ม kill ก่อน ดี ทู อี ว่าไงลุกขึ้นมาลุกขึ้นมายิงเอาแต้ม kill ไปหนึ่ง kill สวยงามเหมือนกันแต่สุดท้ายก็ไม่รอดถ้าโดนลักซี่เก็บออกไปอาคิวเทน่าจบอันดับสามครับ
เอาละครับอาคิวน่าครับเก็บไปทั้งหมดสิบสองแต้มมาดูแล้วดูว่าแอ็กเซอร์รูดไปหนึ่งแอ็กเซอร์ยังไง transfer ไหมแอ็กเซอร์เฮ้ย
อุ้ย เออ เฮ้ยเฮ้ย เกือบไปครับบิกตอนเลดเอเลียนครับกินไก่เกมแรกไปครับแล้วบอกเลยนะถ้านับตั้งแต่
โอ้โห
Super Weekend week ที่หนึ่งวันที่สองครับ
ใช่ฮะ
เขา triple แชมป์
ต่อเนื่องนะ
ต่อเนื่องนี่คือสามไก่แบบต่อเนื่อง
โอ้โหพระเจ้าช่วยกล้วยทอดนะฮะตรงนี้
นี่เหลือสามคนนะฮะ <coughs> ตั้งแต่ช่วงกลางเกมครับ
เออ
แต่ก็ต้องยอมรับแล้วฮะว่าพวกเขาจังหวะดี
จริง
แต่จริงๆนะจุดเปลี่ยนคือเสียดาย power
การเข้าทำ power shot นั้นเลย
คือ power เนี่ยเหมือนวางค่ายกลไว้
ครับ
คือ two stop เนี่ยนอนอยู่หลังหลัง buggy เนียนๆแล้วก็ด้านบนเนี่ยเป็น
อืม ใช่ฮะ
high ground
ครับ
ซึ่งอยู่ด้านบนผมเชื่อว่าน่าจะปล่อยให้ two stop ยิงฟรี
อ่า
จังหวะที่เหมือนบิกตอเรียนจะไดเข้าไปแต่พอดีจังหวะที่ two stop ยิงอ่ะบิกตอเรียนโผล่มาไม่ได้เต็มตัว
ครับ อืม
พอโผล่มาไม่ได้เต็มตัวปุ๊บไปลั่นไกลเท่านั้นน่ะเขาหันสามก็บอกมาใส่
ครับ
two stop แล้วจบเลย
จบเลย
กลายเป็นว่าเขาก็เลยกล้าไดขึ้นข้างบนด้วย
จริงครับ
นะครับแต่นิดเดียวเสียดายแทน power นะครับแต่ก็ถือว่าทำได้ดีแล้วละครับต้องดูกันที่เกมต่อไปด้วย
อืม ครับ
นะฮะท่านผู้ชมครับ
แหมก็จะบอกว่าเป็นเกมแรกที่ผมบอกเลยว่าเหนื่อยตั้งแต่เกมแรกนะไม่ว่าจะเป็นทีมไทยหรือการแข่งขันโดยรวมนะครับโอ้โหสนุกแล้วเหมือนกับทุกคนเล่นเหมือนแบบวันนี้คือวันสุดท้ายของทัวร์นาเมนต์อะ
อืม ครับ เออ
เกมเนี้ย
แล้วเป็นกันต่อเล่นเล่นดีเล่นดีจริงๆเล่นดีอ่ะ
เออเล่นดีจัดเลยครับ
อืม
อืม
คือผมไม่ได้อย่างที่ผมบอกพี่อานครับผมไม่ได้ก็ตื่นเต้นเรื่องแผนเขาผมตื่นเต้นเรื่อง
ครับ
skill play เขาเหมือนทุกคนรู้หน้าที่ดูจังหวะการจะได้ขึ้นเนินต่ำดิไม่ได้วิ่งกันมั่วซั่วฮะรอจังหวะจนระเบิดน็อก
นี่แหละ ใช่ อืม ครับ ถูกต้องเลย
อ่ะ ต่อให้นี่มันเป็นแค่เกมแรกเท่านั้นนะครับคงต้องรอลุ้นกันต่อสำหรับทีมไทยทั้งสามทีมครับ
ครับผม
ให้กำลังใจน้องๆกัน Power ไปไป เค บี เอส Secret Jilla เคียวเทน่า
ครับ
เกมหน้าครับเราจะไปดูการโดดรอบที่สองคือ Weekendy แต่เราเบรกกันก่อนสักครู่หนึ่งเดี๋ยวกลับมาดูการโดดรอบต่อไปครับ
ครับ ใช่ครับ
เอาละครับแล้วก็มาดูคะแนนรวม สิบเอ็ด เกมนะครับ ตอนนี้ครับบิกิตอนเรดเอเรียนนะครับได้ สาม แชมป์ติดนะครับ ได้คะแนนตอนนี้ครับ อันดับที่ หนึ่ง นะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด แต้มนะครับ อันดับ สอง โฟร์ เอ เอ็ม จากจีนครับ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ แต้มนะครับ อันดับ สาม RRQ Athena Thailand ครับ หนึ่งร้ ร้อยสิบ แต้มนะครับอ่าส่วนทีมไทยทีมอื่นครับ ทีม Secret Jin อยู่อันดับที่ แปด Power แปดแปด นะครับ อยู่อันดับที่ สิบสาม นะครับอ่าส่วนทีมอื่นๆก็ตามนี้เลยนะครับ โอเค ก็ฝากเพื่อนกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆของ PUBG Mobile ในการแข่งขันชิงแชมป์โลกในเกมถัดๆไปนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับเพื่อนๆ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ